สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสลิสาฉิมเย็น
สวัสดีครับ
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายพลวัฒน์ สุจ้าง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยา ซื้อจ้าง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการนำขยะมูลฝอยมาใช้ประโยชน์อีกครั้งค่ะ ชื่อผลงาน Crick Ga Nic ปุ๋ยน้ำชีวภาพจากมูลจิ้งหรีดค่ะ
คลิกกานิกปุ๋ยน้ำชีวภาพจากมูลจิ้งหรีด
ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันมีการรับประทานแมลงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย เพราะแมลงนั้นเป็นสัตว์ที่มีโปรตีนและมีคุณค่าทางอาหารสูง สามารถพบเห็นทั่วไปตามธรรมชาติ มีมากมายหลายชนิด เช่น ตั๊กแตน หนอนรถด่วน จิ้งหรีด กุนจี เป็นต้นค่ะ และมีลักษณะแตกต่างกันออกไป พวกหนูจึงคิดที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแมลง แมลงที่เราได้เลือกศึกษานั่นก็คือจิ้งหรีด ในปัจจุบันมีคนเลี้ยงจิ้งหรีดในชุมชนจำนวนมาก และได้ต่อยอดการเลี้ยงเพื่อที่จะศึกษาในโรงเรียน และหารายได้เสริมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ หลังจากที่เลี้ยงจิ้งหรีดแล้วนำไปจำหน่าย สิ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์คือมูลของจิ้งหรีดค่ะ หนูจึงคิดที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแมลง แมลงที่เราได้เลือกศึกษานั่นก็คือจิ้งหรีด ในชุมชนมีคนเลี้ยงจิ้งหรีดจำนวนมาก และได้ต่อยอดการเลี้ยงเพื่อที่จะศึกษาในโรงเรียน และหารายได้เสริม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หลังจากที่เลี้ยงจิ้งหรีดแล้วนำไปจำหน่าย สิ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์คือมูลของจิ้งหรีดค่ะ พวกหนูจึงเล็งเห็นความสำคัญของประโยชน์ของมูลจิ้งหรีด จึงคิดทำโครงการ Crick Ga Nic ปุ๋ยน้ำชีวภาพจากมูลจิ้งหรีดค่ะ เราจะไม่เลือกวิธีนำไปเผาหรือนำไปทิ้ง เพราะส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อน จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สขึ้นแทนบรรยากาศของโลก ทำให้โลกร้อน เราจึงช่วยโลกในแบบที่นำมูลของจิ้งหรีดมาทำน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพ และนำไปรดต้นไม้ ต้นไม้จะช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สขึ้นแทนบรรยากาศของโลก ลดภาวะโลกร้อน วัตถุประสงค์ หนึ่ง มีความรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของจิ้งหรีด สอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม นำมาลดพืชผัก ประโยชน์คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง มีทักษะความรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของจิ้งหรีด และการขยายพันธุ์ของจิ้งหรีด สอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และหารายได้เสริม สาม นำมูลของจิ้งหรีดมาทำน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพ และนำไปรดต้นไม้ให้เจริญเติบโตค่ะ
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง มูลจากการเลี้ยงจิ้งหรีด สอง สาร อี เอ็ม สาม กากน้ำตาล สี่ น้ำเปล่า ห้า ถังพลาสติกขนาด ยี่สิบ ลิตร หก กะละมัง เจ็ด ไม้พาย วิธีการดำเนินการ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นำมูลของจิ้งหรีดที่ได้จากการจำหน่ายตัวไปแล้วมา สาม กิโลกรัม สอง ผสมด้วย อี เอ็ม หนึ่ง กิโลกรัม สาม ผสมด้วยกากน้ำตาล สอง กิโลกรัม สี่ นำทั้งสามส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันโดยใช้สูตร หนึ่งต่อสองต่อสาม ห้า หมักทิ้งไว้ใช้ระยะเวลา สอง เดือน หก จากนั้นนำปุ๋ยที่ได้จากการหมักมาผสมน้ำเปล่าในอัตราส่วน หนึ่งต่อสาม เจ็ด ได้ปุ๋ยหมักชีวภาพตามการพร้อมกรอกใส่ขวด แปด นำปุ๋ยหมักชีวภาพมา สาม ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตร พร้อมไปฉีดพ่นหรือรดพืชผักได้ตามต้องการครับ
สรุปและอภิปรายน้ำชีวภาพจากมูลจิ้งหรีดเมื่อนำมาทดลองในการใส่ต้นคะน้า ต้นคะน้าจะสูงกว่าต้นคะน้าที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย พืชผักนั้นจะได้รับธาตุอาหารเป็นปริมาณมากและเพียงพอ นอกจากจะนำมูลจิ้งหรีดมาทำเป็นปุ๋ยแล้ว ยังสามารถนำมูลสัตว์ชนิดอื่น ๆ ใบไม้ เศษอาหาร ที่อยู่รอบตัวเราไม่ใช้ประโยชน์ นำกลับมาใช้ทำปุ๋ยช่วยลดขยะมูลฝอย ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
คลิก Ga Nic ปุ๋ยน้ำชีวภาพจากมูลจิ้งหรีดค่ะ
Crick Ga Nic ปุ๋ยน้ำชีวภาพจากมูลจิ้งหรีด